สวัสดีครับท่านผู้ชม จากตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องการดูผังวงจรของโทรศัพท์มือถือกันนะครับ ในตอนนี้เราจะมาดูการปฏิบัติจริงในการซ่อมโทรศัพท์มือถือกัน โดยใช้เครื่องมัลติมิเตอร์ ร่วมกับการวิเคราะห์จากผังวงจรของโทรศัพท์มือถือนั่นเอง จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คลินิกของคนรักษาสุขภาพโทรศัพท์มือถือนะครับในรายการคลินิกโฟนครับกับผมกบวสันต์บุญหนุนครับในหลาย ๆ ครั้งนะครับเราก็ได้เรียนรู้นะครับถึงอุปกรณ์ต่างๆ การตรวจเช็คสภาพต่างๆ แบบง่าย ๆ ที่ใครก็สามารถทำได้กันมาพอสมควรแล้วนะครับนับวันรายการของเราก็ยิ่งเจาะลึกลงไปเรื่อย ๆ เกี่ยวกับการซ่อมโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับแต่เราคงต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือนั้น มีลูกเล่นหรือว่าระบบปฏิบัติการต่างๆ นั้นใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่าโทรศัพท์มือถือนั้นมันเล็กกว่าเยอะเลยทีเดียวครับอุปกรณ์ต่างๆมันก็เล็กตามนะครับวิธีการตรวจเช็คแบบนี้มีวิธีการตรวจอย่างไร ตอนนี้ครับเราอยู่กับอาจารย์สิงห์ชัยอ่อนพิทักษ์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มือถือปัจจุบันนี้มันเล็กลงเรื่อยๆ อุปกรณ์ต่างๆก็ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับอาจารย์ครับการตรวจเช็คต่างๆ
ครับผม
มีวิธีการตรวจอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ก็อาจจะมีทำได้สองกรณีนะครับ ก็คือกรณีแรกคือตอนที่ยังไม่จ่ายไฟ
ครับ ครับ
กรณีที่สองก็คือเมื่อจ่ายไฟแล้วทำการวัดแรงดันไฟ
ครับ
หรืออาจจะเป็นการวัดสัญญาณ
อืม
โดยใช้เครื่องมือพวกออสซิลโลสโคป
ครับ
นะครับ อันนั้นอาจจะต้องใช้เป็นขั้นสูงนิดนึง
ครับ
เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยครับเราอาจจะใช้การวัดโดยการไม่ต้องจ่ายไฟ
ครับ
เป็นการเช็คลายต่างๆนะครับ
อืม
เมื่อเพื่อหาอาการเสีย
ครับผม อย่างที่อยู่ตรงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องตัวนี้แหละครับ นี่นะอย่างที่เราคุ้นเคยนะฮะ มัลติมิเตอร์นั่นเอง
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็สามารถมาวัดที่อาจารย์บอกว่ามาเช็คลายตรวจลายต่างๆได้
ได้ครับ
นะครับ อย่างลายต่างๆที่เราจะเช็คกันมีลายอะไรที่เราสามารถใช้เครื่องนี้เช็คได้บ้างครับ
ครับจริงๆเช็คได้เกือบทั้งหมดนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยลองมาดูวิธีการเช็คลายเรื่องของลายไฟนิดนึง
อืม ครับ
นะครับขออนุญาตดูวงจรนิดนึงนะครับ ครับ ถ้าดูจากวงจรนะครับ ตรงนี้ก็คือขั้วแบตเตอรี่ connector
ครับ
นะครับ ก็จะมีไฟจ่ายด้วยกัน สามขั้วคือมี V bat มี บี เอส ไอ และกาว
ครับผมอาจารย์ขยายนิดนึงครับ
นะครับ
อาจารย์ครับ เป็นตัวนี้นะครับ
เป็นตัวนี้ครับ เป็นจุดที่ไฟเข้าเครื่อง
ครับ ครับ
เป็นการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เพื่อไปเลี้ยงให้กับวงจรนะครับ
ครับ
ทีนี้มันมีอาจจะมีการเสียอย่างหนึ่งก็คือเช่นเครื่องเปิดไม่ติด
ครับ
การที่เครื่องเปิดไม่ติดอาจจะเกิดจากไฟที่เข้าไปเลี้ยงอุปกรณ์หลักในการสั่งบูตระบบไม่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 ไปจ่าย
ครับ
นะครับ อย่างเช่นไฟอาจจะไม่ไปจ่าย ยู อี เอ็ม เพราะฉะนั้นเมื่อไฟไม่เข้า ยู อี เอ็ม ยู อี เอ็ม ก็ไม่สามารถจ่ายไฟไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆในวงจรได้
ครับ
เครื่องก็ไม่ทำงาน
อืม
นะครับนั่นเราอาจจะลองเช็คในเบื้องต้นก่อนก็ได้ว่าเช็คว่าลายนะครับไฟที่จากจากนะครับจากไฟ V bat เนี่ยเข้าไปเลี้ยง
ครับ
ยู เอ็ม ไหม
อืม
นะครับในเบื้องต้นเพราะฉะนั้นก่อนจะไปไล่วัดนะครับเราก็มาดูที่ว่า
ครับ
จากขั้ว V bat เนี่ยไฟไปเลี้ยง ยู อี เอ็ม นั้นมีไฟอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต จาก V bat นะครับถ้าเราไล่ตามเส้นทางการเดินของสัญญาณหรือหรือไฟมานะครับ
ครับ
เส้นนี้นะครับเส้นที่ไฟจาก V bat เข้ามาเลี้ยงเนี่ยจะเห็นว่า V bat ขึ้นมานะครับส่วนนี้เป็นทางแยกขึ้นไปเลี้ยงนะครับเป็น V bat ที ไอ เอฟ
ครับ
ตรงนี้นะครับไปเลี้ยงอีกภาคหนึ่งคือไปเลี้ยงของภาคส่ง
ครับ
อันนี้เราเราเราละไปก่อนนะครับ เพราะว่าถึงแม้ภาคส่งจะไม่มีไฟไปจ่าย
ครับ
เครื่องก็เปิดติด แต่สัญญาณจะไม่มี
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ละไว้ก่อนได้
ครับ
นั้นถ้าเกิดเราไล่ตามสัญญาณทางไฟไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ ก็จะมาเลี้ยงนะครับ ไฟนะครับ เป็นชุดจ่ายไฟหลักนะครับ โดยผ่าน L และมี C คอมอยู่หนึ่งตัวเหมือนกันทั้งหมดเลยครับ มี V bat ตั้งแต่ V bat หนึ่ง V bat สอง V bat สาม V bat สี่ V bat ห้า และ V bat หก
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นไฟที่เข้าตัว ยู อี เอ็ม เนี่ยก็จะมีไฟ V bat หนึ่งถึง V bat หก
ครับ
เป็นไฟเข้าไปเลี้ยงหลักนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะมีไฟส่วนอื่นที่ไปเลี้ยงจากขั้วขั้ว
อืม
V bat หรือขั้ว connector ของแบตเตอรี่เนี่ยไปเลี้ยง ยู เอ็ม โดยตรงก็มี
ครับ
นะครับ แต่ในเบื้องต้นเราลองมาวิธีมาลองไล่ตรงนี้ดูก่อน
ครับ
ว่าไฟทั้งห้าทั้งหกเส้นนี้มีไปเลี้ยงไหมนะครับ
อืม
ทีนี้กรณีที่ไฟอาจจะจากแบตเตอรี่ไปเลี้ยงแล้วนะครับ แต่ตัว L อาจจะอาจจะเสีย
ครับ
การที่ L เสียก็คือทำไมครับ L อาจจะขาดหรือช็อต ถ้า L ช็อตเนี่ยไฟก็ยังวิ่งไปได้
อืม ครับ
นะครับ แต่ถ้า L ขาดไฟก็จะไม่วิ่งผ่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด L ขาดเนี่ยนะครับ โอกาสที่ไฟจะผ่านไม่ไปไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นไฟตรงเส้นนี้ก็จะหายไป เมื่อไฟเส้นนี้หายไปเนี่ยครับ
อืม
เส้นใดเส้นหนึ่ง
ครับ
ยู อี เอ็ม ก็ทำงานไม่สมบูรณ์
ครับ อาจารย์ครับ อย่างการวัดลายแบบนี้นะครับ ไอ้นี่คือลายการจ่ายไฟ
ครับผม
จากแบตเตอรี่มานะครับ
ครับผม
นี่แสดงว่าถ้าเกิดในกรณีที่ลายขาดที่เขาเรียกว่าลายขาดกันเนี่ย
ครับผม
คือกรณีนี้นี่เอง
ใช่ครับ
การวัดแบบนี้เราต้อง เสียบแบตเตอรี่ไหมฮะหรือว่าอาจารย์ต้องใช้ตัวที่คีบ
อ๋อ
ไฟมาได้ไงฮะ
กรณีนี้ครับเราถ้าถ้ามีทักษะพอสมควรเราสามารถใช้การจ่ายไฟโดยใช้
ครับ
supply
อืม
นะครับป้อน ให้กับขั้ว connector ตรงนี้นะครับ
ครับ
แทน
อืม
นะครับแทนแบตเตอรี่
ครับ
แล้วก็ใช้มัลติมิเตอร์แต่เป็นโวลต์มิเตอร์ไปวัดที่ตรงจุดตรงนี้เหล่านี้ได้ก็ได้เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าไม่อยากจ่ายไฟเพราะว่าการที่จ่ายไฟเข้าไปแล้ววัดในวงจรถ้าเราไม่มีทักษะพอ
ครับ
ตอนที่เราทำการวัดถ้าเราวัดผิดอาจจะการอาจจะทำให้เกิดการลัดวงจร
อื
ก็ช็อต
ม
คืออาจจะไม่เสียมาก
ครับ ครับ
คราวนี้อาจจะเสียมากก็ได้
กลายเป็นเสียเยอะไปเลย
ใช่ครับ
นี้แสดงว่าเราใช้มัลติมิเตอร์เนี่ยวัดจิ้มได้เลย
ได้ครับ
ลายไฟได้โดยที่เราไม่ต้อง เอ่อมีตัวคีบไฟหรือว่าจ่ายไฟเข้าไปเลย
ไม่ต้องครับ ครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือตัว
นะครับ
L นี่นะครับ
ครับ
เราก็วัดอาการดีเสียได้โดยใช้โอห์มมิเตอร์อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการวัดลายตรงนี้ก็คือเป็นการเช็คตัว L ไว้ด้วยเลยว่า L นั้นดีหรือเสีย
อืม
โดยปกติการวัด L คือการวัดคอม
ครับ
นะฮะโดยใช้โอห์มโดยใช้ปลายเข็มมิเตอร์นี่ครับ จี้คอมลงไปที่ตัว L
ครับ
นะฮะ L ก็คือตัวขดลวดที่ทำการพันบนแกน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการวัดโดยใช้โอห์มมิเตอร์คือการวัดตัวขดลวดเองว่ามันขาดหรือช็อตรอบหรือไม่ นะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าโอห์มมิเตอร์เราจะไม่สามารถวัด L แล้วออกมาได้ว่าค่าของ L นี่มันมีกี่เฮนรี่
ครับ
นะครับแต่เราสามารถเช็คได้ว่ามันดีหรือเสียในเบื้องต้น
ครับ
นะครับ
อืมนะครับยังเริ่มต้นจาก อาจารย์ลองวัดได้เลยไหมฮะ
ครับผมทีนี้
อันนี้เป็นการวัดทางเดินไฟเหรอฮะ
ครับผมวัดทางเดินไฟว่าจาก V bat นะครับวิ่งผ่าน L เนี่ยเป็นไฟเลี้ยงเข้าไปตัวเหยื่อมีครบไหม
ครับ ครับ
ทีนี้นะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้านี้เพื่อง่ายและกระชับขึ้นนะครับ นะครับที่วงจร
นี่เป็นผังวงจรนะครับ
อ่าที่ผังวงจรนะครับพอดีเขาเป็นของศูนย์เนี่ยนะครับรายละเอียดของวงจรเขาจะมีให้แล้วก็คือนะครับ ไฟ V เห็นไหมครับ วี หนึ่ง เห็นไหมครับ
ครับ
จุดตรงนี้ครับเป็นจุดวัดไฟอยู่ตรงนี้ครับที่ C สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง
ครับ
นะครับ วี หนึ่ง นะครับ วี อาร์ สอง อยู่ตรงนี้ครับ C สอง สอง สาม
อืม
นะครับ วี อาร์ สาม ตรงนี้ครับตรงนี้ C สอง สอง เจ็ด วี อาร์ สี่ อยู่นี่ครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราจ่ายไฟเราจะวัดไฟได้เท่านี้ครับ สองจุดแปด โวลต์
อื
แต่ถ้าเราไม่ได้จ่ายไฟก็คือวัดแค่ความเดินทางเดินของความต่อเนื่องของของทางเดินสัญญาณ
ม ครับว่ามีไฟผ่านหรือเปล่านะครับก็คือเราสังเกตจากมัลติมิเตอร์ได้นะครับคุณผู้ชมว่าแค่มีสัญญาณเสากระดิกเข็มกระดิกแค่นั้นเอง
ครับผม เข็มขึ้น ครับ
ถือว่าใช้ได้แล้ว
คือถ้าลายดีอุปกรณ์ดีเข็มมิเตอร์จะขึ้น
อืม
เราไม่ต้องอ่านค่าก็ได้
ครับ
แค่ดูว่าเข็มขึ้นไม่ขึ้น
เป็นการที่อาจารย์บอกว่าวัดลายเช็คลายคือเป็นตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับเป็นการเช็คลายอ่า
นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ
ลองดูครับ ทีนี้ในการวัดนะครับเราจะเช็คลายไฟบวก
ครับ
นะครับสิ่งสำคัญคือเราต้อง หาก่อนว่าขั้ว connector ของไฟบวกอยู่ไหนอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับนี่คือขั้วบวกอยู่นี่
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ base I และนี่คือ ground
ครับ
นะครับแต่ในการเช็คลายไฟบวกนั้นนะครับ เราใช้ตั้งมัลติมิเตอร์ที่ R คูณหนึ่ง
คูณหนึ่ง
ครับผม
นะครับคูณหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะฮะ
ครับ ไม่ต้องไม่ต้อง zero นะครับไม่ต้อง adjust zero ดูแค่เข็มว่าขึ้นไม่ขึ้น
คูณหนึ่ง
ครับผม
นะครับอืม
จากนั้นนะครับเราก็นำปลายเข็มมิเตอร์สีดำนี่นะครับ มาจี้ที่ขั้วบวก นะครับ แล้วก็ไปวัดตามจุดต่างๆที่มีบอกในวงจรอย่างเช่นวัดอะไรครับ
ครับ
วี อาร์ หนึ่ง
ครับ
นะครับก็วัดที่ตัว C ใช่ไหมครับ C สองหนึ่งหนึ่ง คือตัวนี้นะครับ ลองวัดดูครับ
อาจารย์เอียงมือนิดนึงครับเอียงมือนิดนึงอ่าอย่างนี้ก็ได้ชัดเจนครับ ครับผม
เข็มมิเตอร์ขึ้นไหมครับ
เข็มขึ้นครับอันนี้เข็มกระดิกครับ
อ่า ถ้าเข็มขึ้นแสดงว่าลายดี
อืม
ใช่ไหมครับ
อาจารย์ลองออกนิดนึงครับถอนนิดนึงครับถอนนิดสักทีนึงครับจี้ครับครับ
ครับผม ครับก่อนวัดนะครับ จี้วัดอีกทีหนึ่งครับ
อ่านี่เข็มกระดิกครับ
เข็มขึ้นไหมครับขึ้น
ขึ้นครับ
แสดงว่าลายดี L ก็ดีด้วย อ่าแต่ถ้าวัดแล้วไม่ขึ้น
อืม
L อาจจะขาด
ครับ
หรือลายขาด
ครับ
นะครับต่อไปครับ วี อาร์ สอง ตรงนี้ครับ C สองสองสาม
ครับ
C สองสาม อยู่ตรงนี้ครับด้านนี้ครับ ด้านบนครับ
เราต้องดูภาพผังวงจร
ครับผม
ประกอบด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งของ C หรือจุดที่เราจุดที่เราต้องการวัดอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
ครับผม
นะครับอาจารย์ถอนอีกทีนึงครับ
ครับผม นี่ครับ อันนี้ วี อาร์
ครับ
สอง
ครับผม
นะครับ
นะครับ
ต่อไปวี
ตัด
อาร์ สาม นะครับ นี่ครับ วี อาร์ สาม อยู่ตรงขานี้ครับของ C สองสองเจ็ด
อืมเทียบกับบอร์ดจริงนะครับนี่คือเทียบกับบอร์ดจริงเลย
เห็นไหมครับ ครับที่กระบอก ลองนับดูก็ได้ครับ C ตรงนี้จะอยู่ประมาณ C ตัวที่หนึ่ง สอง สาม ตัวที่ตัวที่สามนะครับ
หนึ่งสองสามนี่นะฮะ
ครับหนึ่ง สอง ตัวที่สามนะครับก็อยู่ตรงนี้ครับถ้าดูของจริงครับอยู่ด้านบนหนึ่ง
ครับ
สอง สามที่ครับขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นครับแสดงว่าลายดีครับ
อื
ถ้าการเช็คลายคือการเช็คอย่างนี้ครับ
ม อีกทีครับอาจารย์ครับอีกทีครับ
ตัวนี้ตัวที่สามนะครับ
ครับ
สมมุติถ้าเราวัดแล้วมันไม่ใช่ลายไฟบวกหรือลายไฟที่เราต้องการวัดลองจิ้มลองจิ้มผิดๆดูนะครับ
ครับลายอื่น
เข็มขึ้นขึ้นไหมครับ
อ๋อนิ่งเลยครับ
เข็มขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้นครับ
นะครับเราจิ้มตัวอื่นเดี๋ยวนะครับโทษขออนุญาต
อืม
อ่าตัวนี้ครับอ่าขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้นครับ
อ่าถ้าเราจิ้มผิด ไม่ขึ้นครับ
อืม
โอเคไหมครับ
ครับ
ต่อไปครับ
ครับ
วี อาร์ ห้า นะครับตัวนี้ครับ วีอาร์
อ่า
ห้า คือตัวนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับ
ก็คือเนี่ยไล่ตามเส้นมาคือตัวที่สอง
ครับ
นะครับคือตัวนี้ครับ
พอมาเป็นอุปกรณ์ในชิ้นเล็กๆในบนมือถือแล้วมันเล็กมากเลยฮะ
ครับ ครับอันนี้ก็คือต้องใช้อาจจะต้องใช้ ความทักษะนิดนึงหรือความ ความพยายามนิดนึงในการวัด
ครับผม
นะครับการไล่วัดลายคือวัดอย่างนี้ครับแต่ถ้าวัดไม่ขึ้นอ่าสมมติสมมตินะครับผมวัดแล้วไม่ขึ้น
ครับ ครับ ครับ
สมมติผมวัดลาย วี อาร์ ห้า ไม่ขึ้น
ครับ
นะครับสมมุตินะครับ
ฮะ
สมมุตินะครับ วี อาร์ ห้า วัดไม่ขึ้น
ครับ
เราต้องย้อนกลับไปดูว่าในลาย วี อาร์ ห้า ที่เราวัดนั้น
อืม
มันคือตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับนิดนึง สมมุตินะครับ วี อาร์ ห้า ตัวนี้ครับ วี อาร์ ห้า
ครับ
วี อาร์ ห้า ของเราคือตรงนี้สมมติเราวัดตรงนี้ที่เราวัดคือวัดตรงด้านปลายด้านนี้นะครับที่ C ตัวนี้สองหกสามกับขั้วแบตเตอรี่
ครับ ครับ
เราวัดไม่ขึ้นเราก็ต้องมาเช็คอีกว่า แอล สองหกสาม เนี่ยขาดหรือไม่
อื
นะเราก็ไปหาอีกทีว่า
ม
แอล สองหกสาม อยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับอยู่ตรงนี้ครับเราก็มาเช็คกันเลยว่า แอล สองหกสาม ของเราเนี่ยขาดหรือเปล่า
อาจารย์ครับขยายนิดนึงครับสองหกสามนะครับ
ครับ
อ่าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อ่าสองสามอยู่นี่นะครับ นี่คือขั้วแบตเตอรี่นะครับนี่มี C อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ด้านล่างนะครับอยู่ตรงกลางของ C พอดี
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ดูของจริงนะครับที่ของจริงเนี่ย แอล สองหกสาม อยู่ตรงไหนนี่ครับ ตัวตรงกลางนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือตัว L
ครับ
นะครับ เราก็วัดที่การวัด L ทำไงครับก็ตั้งคูณหนึ่งนี่แหละครับแล้ววัดได้เลย
ครับ อืม
ถามว่าต้อง adjust zero ไหม
ครับ
นะครับถ้ามิเตอร์เราจะลอง adjust zero ดูก็ได้แต่จริงๆนะครับเราก็ดูแค่ว่าเข็มขึ้นไม่ขึ้น
อืม
เพราะว่า L เนี่ยเราวัดแค่ว่าขดลวดมันขาดหรือช็อตรอบไหม
ครับ
ถ้าช็อตรอบมันกลายเป็นศูนย์
อืม
ถ้าขาดก็คือ วัดไม่ขึ้น
นิ่งไปเลย
ในกรณีนี้เราสมมุติว่าเราวัดแล้วที่ ที่ปลายของ วี อาร์ ห้า แล้วมันไม่ขึ้นน่าจะเป็นเรื่องของ L ขาดมากกว่าช็อตเราก็ลองทำการวัดได้เลยครับเวลาวัดนะครับก็วัดคร่อมไปเลยเลยไม่ต้องสนใจเรื่องขั้ว
ครับผม ครับ ฮะ
เพราะว่า L ไม่มีขั้วมีสองขาแต่ไม่มีขั้วลองวัดดูนะครับ
อืม
สมมติวัดลงไปปุ๊บ
ครับ
ครับขึ้นไหมครับ สมมติไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า
ไม่ไม่ขึ้นเลยครับอาจารย์ครับ
ครับไม่ขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่า L ขาด
อื
ถ้า L ขาดอย่างนี้เราก็ทำไมครับต้องหาตัว
ม
L นี่นะครับจากบอร์ดอื่นมาเปลี่ยน
อืม
นะครับพอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ลองวัดใหม่อีกครั้งหนึ่งคือวัดจากขั้วบวกนี้
ครับ
ไปที่อะไรครับที่ C
ครับ
นะสองหกสามดูอีกครั้งว่า วี อาร์ ห้า นั้นลายมาหรือยัง
ครับ
ถ้ามาวัดขึ้นโอเคครับลองลองจ่ายไฟแล้วลองทดสอบได้
แสดงว่า ซ่อมผ่าน
ครับซ่อมผ่านครับ
นะครับผมนี่คือการเช็คลายทางเดินของไฟนั่นเอง
ครับผม
ในกรณีที่ไฟไม่เข้านะครับ
ครับผม
เรามาดูอีกลายนึงแล้วกันครับอาจารย์ครับก็บอกว่าลายของไมค์นอกจากที่เราเช็คในส่วนของไมค์เนี่ยไม่มีปัญหาละ
ครับ
เช็คลายไมค์มีด้วย อืม
จริงๆการเช็คลายไมค์ลายลำโพงเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับมีวิธีการที่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือง่ายๆถ้าเราดูนะครับเนี่ยจากวงจรนะครับตัวนี้คือลำโพงไมค์
ครับ
นะครับลำโพงและไมค์นะครับขออนุญาตยกข้ามข้ามตัวสีข้าวนี้เพราะมันมี
ครับ
amplify อยู่
ครับ
ถ้าดูที่ไมค์และลำโพงนะครับทั้งหมดวงจรวิ่ง แล้ววิ่งไปหาตัวนี้คือ ยู อี เอ็ม
ครับ
นะครับตัว ยู เอ็ม คือตัว ไอ ซี นะครับ นี่นะครับตัว ยู เอ็ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ในในตัว ไอ ซี ยู เอ็ม ก็คือมีวงจร
ครับ
การที่มีวงจรอยู่ภายในก็แสดงว่ามีต้องมีค่าความต้านทานของวงจรภายในอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นในการเช็คนะครับหรือการทดสอบลายของไมค์หรือลำโพงเนี่ย
ครับ
มันมีวิธีการง่ายๆนะครับอย่างที่ผมจะ contact ลำโพงนี้เลยครับ
ครับ
อันนี้เป็น contact ของลำโพงอยู่ในนี้ครับ
ครับ
วิธีการก็คือให้ตั้งมัลติมิเตอร์ที่คูณสิบ
ครับ คูณสิบ
นะครับคูณหนึ่งก็ได้นะครับแต่บางทีอาจจะไม่ขึ้น
อ่า คูณสิบแล้วนะฮะ
ลองตั้งคูณสิบนะครับ
คูณสิบแล้วนะครับตัวนี้
แล้ววัดไปที่ contact จิ้มไปเลยครับ
ครับ
ถ้าเราจิ้มอย่างนี้นะครับแล้วแล้วนะครับ
ครับ
เข็มมิเตอร์ขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ นี่
ลายดีครับ
อืม
ลายดีครับ
ครับ
ถ้าวัดไม่ขึ้นเป็นเรื่องของลายขาด
ครับ อันนี้เป็นลายอะไรฮะ อันนี้
อันนี้ลายลำโพงครับ
ลายลำโพง
อันนี้เป็นของลำโพง
ครับ
นะครับถ้าลายไม้ไม้อยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ
ด้านหลังนี้นะครับ
อืม
อันนี้เป็นลายไมค์
ครับ
เห็นไหมนี่คือลายไมค์
ครับ
ไมโครโฟนเนี่ยครับทีนี้ไมโครโฟนเนี่ยเวลาเช็คลายก็ง่ายๆครับก็คือวัดคร่อมไปได้เลย ตั้งมิเตอร์ที่คูณสิบ
ครับ
แล้ววัดไปเลยครับ ทำการจิ้มลงไปนะครับแล้วดูเข็ม ขึ้นไหมครับ
เข็มนิ่งจังเลยครับอาจารย์ครับ
ขึ้นครับนี่ครับนี่ปุ๊บเข็มอ่าขึ้นนิดนึงครับอิมพีแดนซ์จะสูงกว่า
อ๋ออ๋อ ขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง
อิมพีแดนซ์คือค่าความต้านทานจะสูงกว่า
อืม อื
ถ้าวัดแล้วขึ้นอย่างนี้นะครับแสดงว่าลายดีครับ
ม อืม
นะครับถ้าลายดี
ครับ
ไม่ต้องไปเช็คลายครับ
ครับ
ไม่ต้องเช็คเลย
ไม่มีปัญหา
แต่สมมุติว่าถ้าวัดไม่ขึ้นเราก็ต้องมาต้องเช็คลายคราวนี้ตอนนี้ต้องเช็คลายแล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าจะเช็คลายก็ต้องมาดูอุปกรณ์นิดนึงว่าอุปกรณ์ที่เรามีมีอะไรบ้างในแต่ละลาย
ครับ
นะครับ สมมติลายไมค์นะครับ ขออนุญาตดูวงจรนิดนึงครับถ้าดูจากวงจรนะครับ มีไมโครโฟนใช่ไหมครับ มี C ต่อคอมอยู่
ครับ
ตัวนี้เป็นเหมือนปรับค่าอิมแดนของตัวไมค์
ครับ
นะครับไมค์เสียงดีไม่ดีกล้องไม่กล้องยังไงแล้วแต่ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยมีผลกับการทำงานนะครับ ในการทำงานของสัญญาณเนี่ยสัญญาณจะวิ่งมานะครับ ผ่าน แอล ห้าหนึ่งสาม
ครับ
แล้วก็มาผ่าน อาร์ หนึ่งห้าสาม นะฮะ อาร์ หนึ่งห้าสาม เนี่ยถ้าเราสังเกตดูวงจรนะครับ R ตัวเนี้ย เขียนว่า อาร์ หนึ่งห้าสาม แต่เห็นไหมนี่สัญลักษณ์ของ R นี่ก็สัญลักษณ์ของ R ในวงจรเขียนว่าสองคูณ สอง เค สอง นะครับคำว่าสองคูณ สอง เค สอง คือค่า R เนี่ยมีค่าเท่ากับ สองจุดสอง กิโลโอห์ม
ครับ
แต่สองคนนี้คือมีสองตัวติดกันครับ
อืม
เป็น R twin
ครับ
หรือ R แฝดเหมือนปาท่องโก๋เลยครับ
อืม ครับ
เป็น R สองตัว แต่มีค่าตัวละ
ครับ
สองจุดสอง กิโลโอห์มแต่ตัวมาติดกัน
อื
เพราะฉะนั้นในวงจรเขาจะเขียนว่าสองคูณ
ม ครับ
ด้วยค่าของอุปกรณ์
ครับ
ไม่ใช่ว่าสองกิโลโอห์มแล้วคูณสองนะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็น R สองตัว
ครับ
ที่มาต่อติดกันนะครับ
อืม
จากนั้นถ้าเราดูสัญญาณอีกทีก็คือผ่าน C หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าสาม แล้วก็วิ่งไปที่ตัว ยู อี เอ็ม เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงอุปกรณ์ที่เราหรือจะเช็คลายได้นะครับ ตัวสุดท้ายเลยจากต้นทางคือ contact ของ ไมโครโฟน นะครับ นี่ครับ จาก contact ของไมโครโฟน
ครับ
ตัวสุดท้ายเราจะเช็คได้คือ C ตัวนี้ครับ
อืม
นะครับ แต่ในเบื้องต้นเราอาจจะทำการเช็คตัวนี้ก่อนได้ครับ แอล ห้าหนึ่งสาม แล้วก็ อาร์ หนึ่งห้าสาม ก่อนว่าดีหรือเปล่า
อืมเข็มกระดิกไหม
ครับ
ครับ
R ก็คือวัดแต่คราวนี้ต้องอ่านค่า
ครับ
แต่ L นะครับวัดแต่มันต้องอ่านค่า
อืม
นะครับอ้าวที่ต่อมาครับมี
ครับ
L หนึ่งห้าสาม แล้วก็ อาร์ ห้าหนึ่งสาม
ครับ
เอาโทษทีหนึ่งห้าสาม เหมือนกันนะครับ เป็น R และ L
ครับ
เราก็มาหาในวงจรเลยครับว่า L ตัวนี้และ R ตัวนี้อยู่ตรงไหน
อืม
ไปดูที่ผังด้านหลังครับเป็นที่แล้วบอร์ด
นะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดในของของของคู่มือศูนย์จริงๆเนี่ยนะครับ จะมีอยู่หน้าหนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับ เขาจะมีตำแหน่งการวางอุปกรณ์ของทั้งวงจรไว้ให้เรียบร้อยเลย
อืม
นะฮะ อาร์ หนึ่งห้าสาม นะครับ เรามาหากันว่า อาร์ หนึ่งห้าสาม อยู่ตรงไหนนะครับ อาร์ หนึ่งห้าสาม นะฮะตำแหน่ง เอ็น เจ็ด
ครับ
เห็นไหมตำแหน่ง เอ็น เจ็ด คือตำแหน่ง
ขยายเลยครับอาจารย์ครับขยายเลยครับเอาละฮะ
อาร์ หนึ่งห้าสาม นี่คือโค้ดของอุปกรณ์ที่เราต้องการหา
ครับ
เอ็น เจ็ด คือตำแหน่ง
ครับ
นะครับ นี่เรามาดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย่อนิดนึง ที่ตัววงจรเห็นไหมครับมีคำว่านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวเลขและตัวอักษรไม่ให้
อืม
เราก็หาเหมือนแมทริกครับ หาแนว row และคอลัมน์
แล้วก็มาชนกันตรงกลางตรงไหน
ครับ เอ็น เจ็ด ครับ
อ๋อข้างล่างเป็น
นี่ครับ
N ก่อนลากขึ้นมาเป็นเจ็ด
ครับแล้วก็เจ็ดนะครับ N อยู่นี่นะครับ N
ตรงมาขึ้นมาปั๊บตรงเจ็ดครับก็อยู่แถวๆตรงนี้
แล้วก็เจ็ด นะครับ แล้วเรา นี่ครับ นี่ครับ อาร์ หนึ่งห้าสาม เจอยังครับ
อ๋อ
มาอยู่ในกล่องบล็อกนี้เพราะฉะนั้น
ครับครับครับ
ถามว่าวงจรอุปกรณ์ในมือถือเนี่ยมีเยอะนะครับแต่ไม่อย่าไปตกใจครับไม่ใช่หายาก
ครับ ครับ เขาทำให้เรา รู้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะฮะ
นี่ครับคือนี่คือลักษณะของวงผังวงจร
ครับอืม
มีทำให้เราดูง่าย
ครับ
ผังวงจรทำมาเพื่อให้ช่างซ่อมง่ายขึ้น
อื
อ่าเราเจอนะครับ
ม ครับ
อาร์ หนึ่งห้าสาม เจอแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงทีนึง
ครับ ครับ
อีกตัวนึงที่เราต้องการหาคือ แอล หนึ่งห้าสาม
ครับแล้วก็ไล่ดูดิฮะ
นะครับ ก็จริงๆก็ย้อนกลับไปที่หน้าไปที่หน้านะครับตำแหน่งเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ย้อนไปนิดนึงนะครับ แอล หนึ่งห้าสาม
นี่ L ครับ
นะครับ แอล หนึ่งห้าสามนี่ฮะ
หนึ่งห้าสามอยู่ที่ เอสสี่
ตำแหน่ง เอส สี่
ครับ
นะครับย้อนนิดนึงครับ เอส สี่ ครับ S
S ขึ้นไปสี่อยู่บริเวณนี้
แล้วก็สี่ นี่ครับ แอล หนึ่งห้าสาม เจอแล้วครับ
โอ้ง่ายครับอย่างนี้ง่ายครับ
ง่ายไหมครับ
ครับสนุกด้วยฮะอันนี้เริ่มสนุกแล้ว
ครับคือพอมีอย่างนี้ปุ๊บช่างจะไม่ค่อยไม่ต้องมาเสียเวลาในการไล่หาตำแหน่งอุปกรณ์ว่าอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นถามว่ามีวงจรง่ายขึ้นไหมครับ
ครับ อืม คือประมาณว่าไม่ต้องไปจิ้มมั่วสันนิษฐานมั่วไล่จิ้มไปทีละจุดจุด
ครับ
นี่คือตรงประเด็นเลย
ครับ
ครับ
สมัยก่อนมีแค่ตำแหน่งไม่มีไม่มีอย่างนี้นะครับมีแค่รูปผังเป็น
ครับ
layout ของวงจรให้
อืม
ว่าวางตำแหน่งไหนยังไง
ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวนี้มี
อืม
ทำให้เราง่ายขึ้น
ครับ
อ่ะลองวัดเลยครับ
ครับ
เราลองวัด L ก่อน
ครับ
L นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้เทียบจากบอร์ดจริงเลยนะฮะ
บอร์ดจริงนะครับ แอล หนึ่งห้าสาม ครับอยู่ตรงมุมนี้นี่ครับตรงนี้ครับ
ครับ
เห็นยังครับ
ครับ
ตัวนี้ครับ แอล หนึ่งห้าสาม ตัวดำๆนี่นะครับ ปรับมิเตอร์มาที่คูณหนึ่งนะครับ
ครับคูณหนึ่งครับ
ครับแล้ววัดที่ L ได้เลยครับ แอล หนึ่งห้าสาม ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับวัดคอมเลยครับ
ครับ
วัดปุ๊บขึ้นไหมครับ
เข็มขึ้นครับ
เข็มขึ้นครับดีครับ
อาจารย์ครับอีกทีครับอีกทีครับ
นี่ครับตัว L นะครับด้านข้างคือ C ตรงนี้คือ L ครับ
ครับ ครับ
แอล หนึ่งห้าสาม
เข็มขึ้นครับ
เข็มขึ้นไหมครับ
ครับ
อืมนะครับ
อันนี้บอร์ดดีนะครับอาจารย์เช็คอะไรก็ขึ้นส่วนใหญ่นะ
ครับเป็นบอร์ดดีครับ
ของ ของดีนะครับอันนี้ของดีนะฮะ
ครับอันนี้ขึ้นแต่ถ้าวัดแล้วไม่ขึ้นแสดงว่า L ขาด
ครับ อื
นะครับ
มนะครับ
โอเคนะครับ
ครับผมเอาอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกันครับอาจารย์ครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะฮะของลายพวกลำโพงพวกไมค์อะไรแบบนี้แต่ที่มีปัญหาบ่อยๆแล้วคนเป็นเยอะมากกับโทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบปุ่มกด
ครับ ครับ ครับผม
คือปุ่มกดเนี่ยมันกดไม่ค่อยติด
ครับผม
นี่กดเบอร์หนึ่งได้สมมติว่าเบอร์ศูนย์แปดเก้าแล้วจะหนึ่งเอ๊ะหนึ่งไม่ไม่มา
ครับ คือปุ่มกดจริงๆเนี่ยนะครับจริงๆ เป็นลักษณะของวงจรเป็นเหมือนแมทริก
ครับ
คือมีการ control ด้าน row และคอลัมน์
อืม
มีชุดในการสั่งการเป็นชุดๆอาจจะชุดหนึ่งอาจจะมีปุ่มกดสามปุ่มหรือสี่ปุ่มหรือห้าปุ่มแล้วแต่การทำงานของแต่ละวงจร
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเราดูวงจรนะครับขออนุญาตดูวงจรนิดนึง
มาดูวงจรกันครับ
ครับดูวงจรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างอันนึงก็ได้ เห็นไหม มี contact ด้านหนึ่งนะครับจะเป็นคอลัมน์อันนี้เป็นอันนี้คอลัมน์อันนี้เป็น row เห็นไหมครับด้าน row เนี่ยจะมีเบอร์ที่เบอร์หรือผงปุ่มกดที่ติดต่อกันอยู่เช่นเบอร์สามเบอร์หกเบอร์เก้าและดอท
ครับ
sharp
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดลายนะครับเช่นเราบอกเบอร์หกกดไม่ได้
อืม
สมมติเบอร์หกกดไม่ได้
ครับ
เราต้องมาเช็คก่อนนะครับว่าลายของเบอร์หกเนี่ยมันอาจจะมีการขาดด้าน row หรือคอลัมน์
อื ม
ด้านใดด้านหนึ่งที่ขาด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวัดก่อนนี่เราไปดูว่าเบอร์หกเนี่ยในชุดที่ต่อของเขานะครับ ในด้าน low เขามีปุ่มหรือกระลายที่ต่ออยู่คือเบอร์สามเบอร์หกเบอร์เก้าและ sharp
ครับ
เมื่อเราก็วัดเบอร์หกเนี่ยกับเบอร์สามเบอร์เก้าและ sharp เพื่อหาว่า line low
อืมอืม
ขาดไหม อ้าวลองดูนะครับ
ครับ
ปุ่มกดเบอร์สาม
ดูจะบอดจริงนะครับอันนี้ของจริงเลยฮะ
ครับผม ตรงนี้คือปุ่มกดหมายเลขสาม
ครับ
นะครับตามวงจรนะครับนี่สามตัวนี้คือเบอร์หก
ครับ
นี่คือเก้า
ครับ
แล้วก็ sharp อยู่ตรงนี้ครับคือเรียงต่อกันเลย
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเราก็เช็คความต่อเนื่องของกันของวงจรว่าในด้าน low ที่ตามวงจรบอกว่าเบอร์สามเบอร์หกเบอร์เก้าแล้วก็ sharp ต่อถึงกันแล้วก็วัดว่ามันขึ้นไหม
ครับ ครับ
นะครับลองวัดดูนะครับ จิ้มไปเลยครับด้านด้านขาในนะครับ แล้วก็วัดที่นี่เบอร์สามนะครับ แล้วก็จิ้มที่ขาของเบอร์หกดูเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมครับขึ้น
ครับ เข็มขึ้นครับอีกทีครับ
ครับ นะครับเบอร์หกนะครับ
ครับ
ขึ้นนะครับ
ครับ
เบอร์เก้าครับ วัดขึ้นไหมขึ้นแล้วก็ sharp ครับ
อืม ครับ
ขึ้นนะครับ
เพราะว่าเราสังเกตจากผังวงจรแล้วนะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าสาม หก เก้าแล้วก็ชาร์ปเนี่ยคือมันเชื่อมเป็นเส้นเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับ
นี่คือชุดของเขาในด้าน low
อืม
นะครับต่อมาสมมติเราวัด low แล้วไม่ขาดเราต้องมาเช็คคอลัมน์ต่อ
ครับ ครับ
อ่ากลับมาดูที่วงจรนะครับ
ครับ
จากวงจรนะครับ <coughs> นะที่เราบอกว่าเบอร์หกใช้ไม่ได้สักครู่นะครับ
ฮะ
เบอร์หกเนี่ยนะครับต้องดูว่าด้าน low ด้าน low นะครับต่ออยู่กับสี่ปุ่มนี้แต่
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหามาดูด้านด้านด้านคอลัมน์นะครับก็คือเบอร์หก ห้า สี่ up แล้วก็ send หรือกดปุ่มกดโทรออก
โทรออกครับ
นะครับ send นะครับ up up คือขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วปุ่มเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก
ครับ
นะครับ แค่นี้เองครับเพราะนั้นเมื่อกี้เราวัด low
ครับ
ปุ่มอยู่ด้านใน
ครับ
พอเป็นคอลัมน์ปุ่มจะอยู่ด้านนอกครับ นี่ครับปุ่มด้านนอกคือด้านขอบนอกนี้ครับคือด้าน คอลัมน์ขาในคือ
อืม
row
ครับ
เพราะนั้นเราวัดง่ายครับ
ครับ
ก็วัดต่อได้เลยครับเบอร์หกใช่ไหมครับ หก ห้าจิ้มเลยครับ
ครับ
ขึ้นไหมครับ อ่า ขึ้นไหมครับ
นิดเดียวขึ้นนิดเดียวถือว่าขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าน่าจะมีปัญหา
อืมเพราะปกติอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์เช็คมันตีมาเกือบสุดเลย
นี่ครับ
อ่าอย่างนี้มัน
สี่ขึ้นครับ
ขึ้นครับนี่ถือว่าขึ้นครับ
ห้า
ครับ
ออกขึ้นครับขึ้นขึ้นขออภัย เดี๋ยวนะครับ ขึ้นครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นครับโอเคครับไม่มีปัญหาครับ
ครับ
นี่ครับ เบอร์หกนะครับ
ครับ
หกห้าสี่
ครับ
นะครับ
อัพเซนนะครับอาจารย์
ครับเซนคือกดโทรออกได้ไหมครับ
ครับ
ปุ่มนี้ครับโทรออก
อืมขึ้น
ครับ up ขึ้นนี่ครับขึ้น
ขึ้นครับขึ้นครับ
ในกรณีนี้พอดีเป็นบอร์ดดี
ครับ
แต่ถ้าเป็นบอร์ดสีก็คือจากเบอร์หกนี่อาจจะวัดไม่ขึ้นในลายนี้ก็ได้อย่างกรณีนี้นะครับอาจจะเป็นอย่างเงี้ยวัดจิ้มไปเสร็จปุ๊บนี้จิ้มนี้เสร็จไม่ขึ้น
อืม ครับครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือใช้ลวดนะครับต่อลาย
ครับ
มาที่ตัวนี้
อืม
ได้เลยครับเสร็จแล้วครับ
ต่อจากลายตัวที่ดีๆอะฮะ
ครับ เพียงแต่ว่าในการต่อคือเราจากปุ่มที่เราใช้งานไม่ได้ต่อกับปุ่มไหนก็ได้ในชุดของเขาคือจากเบอร์หกเราจะต่อกับเบอร์ห้าหรือเบอร์สี่ก็ได้
สมมุติว่าเสียปุ่มเบอร์
เบอร์หก เบอร์หกครับคือตรงนี้เบอร์หก
สมมติว่าเบอร์หกตัวนี้เสีย
ครับ
นะครับแต่ว่าใกล้ๆเนี่ยดี
ดีครับคือเบอร์ห้าห้าและสี่เขาต่อถึงกันอยู่แต่ห้ากับหกต่อไม่ถึงกัน
ครับ
แล้วก็ใช้ลวดนะครับต่อนี่เลยครับ ขานี่ครับ ขาด้านคอลัมน์ของเขาเนี่ย
อ่า
ต่อถึงกันใช้ลวดเส้นเล็กๆครับ
อืม
ต่อได้เลยครับ
ครับโดยการใช้ตะกั่วปัดกีลงลงไปเลยแค่นั้นเอง
บัดกรีลงไป ใช่ครับ แค่นั้นเองครับ
นะครับโอ้อย่างนี้เวลากดปุ่มสัมผัสจะเหมือนเดิมไหมฮะ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ทีนี้แต่การบัดกรีนี่ต้องระวังนิดนึงคือต้องไม่ใช้ตะกั่วมากเกินไปเพราะถ้าตะกั่วมากเกินไปเนี่ย
ครับ
พอเราประกบ จอลงไปมันจะค้ำเพราะฉะนั้นในการบัดกรีต้องบัดกรีให้
ครับ อืม
เล็กมาก
ต้องเนียนเลย
เนียนต้องเนียนครับต้องฝีมือ
นะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นง่ายๆ
ครับ
นะฮะอีกครั้งหนึ่งที่ถึงแม้ว่าเราจะเจาะลึกลงไปแล้วนะครับมาดูในส่วนของผังวงจรต่างๆเปรียบเทียบกับผังบอร์ดจริงๆแล้วก็บอร์ดจริงๆเลยแล้วก็มาวัดแล้วก็เปรียบเทียบกันเส้นทางของการเดินไฟต่างๆนะครับวันนี้ก็เราก็ได้รู้แบบเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับในครั้งต่อไปครับแน่นอนเรายังคงเจาะลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆอีกนะครับทำให้คุณนั้นสามารถเป็นช่างมือถือได้นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณมากๆครับกับอาจารย์สิงห์ชัยครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
ก่อนจากกันในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเช่นเคยครับภาษามือถือวันนี้เป็นคำว่า Android นี่ Android คืออะไรตอนนี้กำลังมาแรงเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการคลินิกโฟนได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและอาจารย์สิงห์ชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ภาษามือถือ Android คือระบบปฏิบัติการสำหรับอุปกรณ์มือถือ ที่กำลังเป็นที่สนใจมากที่สุด ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่โทรศัพท์มือถือเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอุปกรณ์อื่น ๆ อีก เช่น แท็บเล็ต Android เป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Linux ซึ่งถือเป็นระบบปฏิบัติการที่มีความเสถียรมากที่สุดตัวหนึ่งของโลกค่ะ จุดเด่นที่สำคัญของ Android ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการที่สามารถนำไปใช้งานได้ฟรี มีแอปพลิเคชันดี ๆ ให้ดาวน์โหลดได้ฟรีอีกด้วย โทรศัพท์เครื่องแรกของโลกที่ใช้ Android ก็คือ เอช ที ซี Dream ค่ะ
ได้ชมการใช้ผังวงจรโทรศัพท์มือถือ ร่วมกับมัลติมิเตอร์กันไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามัลติมิเตอร์มันมีการทำงานอย่างไร ทุกท่านคงทราบกันแล้ว อย่าลืมหมั่นฝึกฝนให้ชำนาญอยู่เสมอ หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจกันนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ